มี เอฟ ซี หลายๆท่านถามมาว่า ทหารลาวกับทหารเขมรเข้าร่วมสวนสนามที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนามเนี่ย ในงานอะไรนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยกครับ พี่น้องทางเมืองไทยกับประมาณ ประมาณสามทุ่มครึ่งทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง สำหรับคลิปคลิปนี้ครับพี่น้องช่วงนี้เพจกองทัพลาว ทุกเพจนะครับ โดยเฉพาะบรรดาข้าราชการก็มีการโพสต์ลง เกี่ยวกับทหารลาวเนี่ยเข้าร่วม อ่าเข้าร่วม การสวนสนามที่นครโฮจิมินห์ประเทศเวียดนาม แล้วก็ทหารกัมพูชา สามประเทศนี่ครับเขาเข้าร่วมกันในงานอะไรครับอ่า เอฟ ซี หลายๆท่านก็ถามมา ในงานครบรอบ ห้าสิบ ปี อ่าในภาษาลาวเขาเรียกว่าปลดแอกก็ปลดปล่อยอ่าเวียดนามใต้ก็คือโฮจิมินห์เมื่อก่อนก็จะมีเวียดนามใต้กับเวียดนามเหนือใช่ไหมครับ อ่าสมัยก่อน แล้วก็ สามประเทศนะครับทหารเขมรแล้วก็ทหารลาวเนี่ย รวมกับทหาร อ่าเวียดนามสามประเทศเนี่ยคือเขาร่วมกัน ร่วมกันปลดปล่อยหรือว่าปลดแอกเวียดนามใต้ แล้วก็ใช้ใช้เส้นทาง เส้นทางโฮโฮเส้นทางโฮโฮจิมินห์ นะครับโฮจิมินห์ที่ลาว ทหารสามประเทศนี้คือเขาจับมือกันสมัยก่อนนะครับอันนี้ครบรอบห้าสิบปีแล้วนะครับ แล้วก็เหมาะเจาะนะครับ เหมาะเจาะกับที่สปปลาวสถาปนาเป็นสปปลาวครบรอบห้าสิบปีเหมือนกัน นะครับลาวก่อตั้งประเทศเป็นประเทศเนี่ยเรียกสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปปลาวเนี่ยครบรอบห้าสิบปีครบรอบห้าสิบปีของอ่าโฮจิมินห์นะครับที่ปลดแอกได้ นะครับแล้วก็เข้ารวมเข้าร่วมกับเวียดนามใต้เอาเวียดนามเหนือนะครับ อ่าสามประเทศ เพราะฉะนั้นคือทหารเขมรหรือเขมรและลาวเนี่ยเขาก็เลยต้อง เป็นมิตร กับเวียดนามอ่าสามประเทศนี้เขาจะรวมกันทุกอย่าง เอาง่ายๆครับในอาเซียนเนี่ยกองทัพ เวียดนาม เขมรและลาวเขาจับมือกัน ในอาเซียนเนี่ยคือเขาไม่ได้ง้อประเทศไหนเลยในอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นการสู้รบก็แล้วแต่ เพราะเขมรกับลาวเขายอมที่จะอยู่ใต้ อำนาจของเวียดนาม ในการสู้รบนะ อ่าถ้าปล่อยเขมรอยู่ตามลำพัง ปล่อยสปปลาวอยู่ตามลำพังครับ ไม่รอด นะครับเพราะเป็นประเทศเล็กแล้วก็มีประชากรน้อยทหารก็ติดอันดับที่ร้อยกว่าของโลก กัมพูชาขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่เก้าสิบกว่าของโลกก็แตะร้อยเหมือนกัน ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปต่อกรหรือต่อสู้กับประเทศไหนได้หรอกครับ อ่าทางด้านความมั่นคงระหว่างเขมร อ่าเวียดนามและลาวสามประเทศนี่คือเขาสนิทกันอยู่แล้ว ประชาชนนี่คือจะทะเลาะกันเขาไม่ได้สนใจหรอกครับมันเป็นเรื่องของประชาชน แต่ระบบการปกครองสามประเทศเนี่ยในอาเซียนเนี่ยเขาช่วยเหลือกัน นะครับทุกสมรภูมินะฮะ แล้วพูดถึงนะครับมี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับอ่าก็ถามมาว่า ทหารลาวนะครับที่ไป สวนสนาม เขาก็จะคัดแต่คน หน้าตาดีๆหน่อยนึงหุ่นดีๆหน่อยนึง นะครับเพราะว่าเป็นเป็นการสวนสนามมันเป็นหน้าตาของประเทศเขาก็จะคัดอ่า ทหารลาวบางคนบอกว่าอ่าผมไปดูในเพจเพจอ่า คนลาวที่เป็นทหารน่ะ เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าโอ้เขาคัดเขาคัดมากๆเลยคัดตั้งหลายเดือน กว่าจะได้ อ่าสองร้อยกว่าคน แล้วส่งไป สวนสนามที่เวียดนาม นะครับ เชื่อไหมครับหลายคนนะครับไม่ติดนะฮะเขาจะคัดเอาตั้งแต่คนเม็ดหกสิบขึ้น นะครับแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยนะครับที่ผมขึ้นให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นให้นะ ถ้าเป็นแบบนี้จ้างก็ไม่ได้ไป สูงเม็ดสี่สิบห้าเม็ดห้าสิบไม่ได้ไปนะครับเพราะอย่าลืมนะ การคัดทหารในสปป.ลาวเนี่ยครับหรือว่าการเกณฑ์ทหารในลาวเนี่ย ส่วนสูงไม่ได้ไม่ใช่เหมือนที่ประเทศไทยนะครับอ่าที่เมืองไทยเนี่ยโอ้โห เมตรหกสิบอัพขึ้น นะครับหกสิบอัพขึ้นอย่างเดียวแต่ในสปป.ลาวเนี่ยอายุสิบแปดขึ้น เตี้ยเมตรสามสิบเมตรสี่สิบเมตรห้าสิบได้หมดเลย อ่าอย่างที่เห็น ทหารลาวนะครับอ่าการกินการอยู่ก็ลำบากอยู่แล้วนะครับ อ่าเผลอๆนะ ทหารที่เดินสวนสนามเนี่ย เผลอๆที่ใส่ชุด ธงชาติลาวนะฮะอาจจะไม่ใช่ทหารลาวทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเป็นเวียดนาม คุณเคยจำได้ไหมครับที่ช่วงหนึ่งนะฮะที่บารักโอบามาเนี่ยเสด็จเอ่อบารักโอบามามาเยือนลาว มันก็จะมีทหารเต็มเวียงจันทน์นะฮะทุกสี่แยกไฟแดงนะครับรักษาความปลอดภัย ใส่ชุดทหารลาว อ่าธงชาติลาวนะแต่ว่าพูดภาษาลาวไม่รู้เรื่อง ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเมษาเนาะช่วงที่บารักโอบามามาช่วงอากาศร้อน แม่ค้าในสปป.ลาวเนี่ย ซื้อน้ำเย็นซื้อเป๊ปซี่ซื้อโอเลี้ยงไปให้นะครับ อ่า สงสาร พูดภาษาลาวยังยังไม่ได้พูดเป็นแต่ขอบใจอย่างเดียว นั้นแสดงให้เห็นนะครับว่าทหารลาวจริงๆแล้วเนี่ย มันจะเหลือกี่หมื่นคนอยู่ในประเทศลาวผมถามหน่อยนะครับ อ่าการที่เดินสวนสนามเพื่อแสดงความเคารพ เพราะยึดเวียดนามเป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาคนี้ เขมรและลาว อ่าเห็นไหมครับเขาก็จะมีการพูดว่าโอ้ สมัยก่อนเนี่ยทหารลาวเนี่ยอย่าประมาทนะ รบชนะฝรั่งเศสและอเมริกานะครับ มึงจะไปชนะเขาเนี่ยเขาถอนกำลัง เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะครับ อ่า อเมริกามาช่วยเหลือลาวบอกว่าอเมริกามาใช้หนี้สงคราม เพราะว่ารบพ่ายแพ้ต่อทหารลาว ทุกวันนี้โดนัลด์ทรัมป์ตัดงบประมาณ เงินเก็บกู้ระเบิดอยู่ในประเทศลาวไม่เห็นไปทำอะไรเขาได้ครับ คือไม่ยอมรับความจริงไงครับ ว่าเขาช่วยเนี่ยเพราะมึงยากจนพวกคอมมิวนิสต์ลาวอ่ะ มึงไม่มีจะกิน มึงไม่มีจะแดก มึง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 ไม่คิดอย่างนั้นนะ มึงคิดว่าเขามาใช้หนี้สงครามพูดให้ประชาชนคนในประเทศลาวเนี่ยโอ้โหทหารลาวนี่เก่งนะ สมัยก่อน ทุกวันนี้อู้น่าจะสู้ได้ทุกประเทศแหละในอาเซียนอะไรประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นการปลุกกระแสหรือโฆษณาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ มึงจะเอาอะไรไปสู้อเมริกาได้นะฮะ แค่อาวุธอเมริกาแค่ชิ้นเดียวหนึ่งนะฮะ จะเหลือเหรอครับ ถ้าต่อสู้กับอเมริกา ถูกต้องไหมครับ มันไม่มีประโยชน์เพราะประเทศลาวก็ไม่มีทางออกสู่ทะเลนะครับ อ่า น้ำมุงน้ำมันก็ไม่มี ถ้ามีประโยชน์สิ อเมริกามันมันจะถอนทัพเหรอ ขนาดในยูเครน มึงไม่เห็นที่ที่ยูเครนเหรอ ยูเครนมีทั้งอาวุธนิวเคลียร์ต่อสู้กับรัสเซียนะครับ มีอาวุธทุกอย่าง ไปไปมาๆนะครับ รัสเซียกับอเมริกานะครับ เห็นผลประโยชน์ในยูเครนแล้วตอนนี้เห็นไหมครับ มีการตกลงจะแบ่งกันด้วยนะครับ นี่คือสงครามเศรษฐกิจนะครับ อ่า ทุกวันนี้เขาหาผลประโยชน์ สงครามเขาหาผลประโยชน์นะครับ อย่าไปบอกว่าโอ้ทหารลาวต่อสู้กับอเมริกาต่อสู้กับฝรั่งเศสชนะนะครับ ถ้าชนะเนี่ยนะครับ เราคงไม่ตกอยู่ในสภาพแบบนี้หรอกครับ คิดไปคิดมาก็น่าจะอายเวียดนามบ้างเนาะ สมัยปลดแอกหรือปลดปล่อยพร้อมกันน่ะสามประเทศนะฮะ เวียดนามกับลาวจนพอๆกันเลยนะ คนเวียดนามเนี่ยโอ้โหจนแทบจะมาขอทานที่ประเทศลาวย้อนไปเมื่อ ห้าสิบ ปีก่อน ตอนที่ปลดแอกหรือปลดปล่อยใหม่ๆ ประกาศเอกราชเอาง่ายๆสถาปนาเนี่ย ทุกวันนี้นะครับ เวียดนามโอ้โหเจริญศรีวิไลนะฮะ ลาวก็ยังเป็นเบี้ยเขาอยู่นะฮะ ลาวก็ยังเป็นทาสเวียดนามแล้วตอนนี้ อ่าเขมรก็เหมือนกันนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้องสบายดี สวัสดีครับ